<laughs> เอา จะไปคว่ำ ไก่ตกใจหมดเลย <laughs> สวัสดีครับพบกับช่องน้องเมยพาเพลิน น้องเมยพาเพลินอยู่ไหนไก่มารอกินข้าวแล้ว น้องเมยมาเกลือไก่เด้อ ไก่มารอกินข้าวแล้วนี่มายืนมองกล้อง น้องเมยเอาข้าวมาเกลือพี่ไก่เร็วเร็ว พี่ไก่หิวข้าวอยู่นี่ มาแล้วมาแล้ว น้องเมยมาแล้ว น้องเมยพาเพลินสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> น้องเมยเอาเดินไปไหน หลากรถไปเรื่อยบัน เอา เกลือไก่ช่วยตานี่เร็ว ค่อยมาเล่น เอาพันตัวเองไว้ทำไมอ้าว สวัสดีก่อนค่ะ สวัสดีก่อน
สวัสดี
โอ้ได้อะไรนี่
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์น่ารักจัง
สีน้ำมัน
ไป ไปช่วยตาเกลือไก่ก่อน ช่วยตาเกลือไก่ก่อน อย่าทำมัน โอ้ยไม่สุภาพเลยน้องเมยอย่าไปทำมันอย่าไปทำมัน อย่าไปทำมัน เอาไปตีมันทำไมอย่าตีมัน ปิด แม่มันกินข้าวอยู่เดี๋ยวแม่มันก็มา
แม่มันไม่ชวนมา
เอาไปเกลือให้มันหมดได้นี่มันคว่ำทิ้งเลยนี่ เอาข้าวมาหว่านให้หมด เอา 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 เอาไปไหนเนี่ยมัน เอา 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 เอาไปเรื่อยๆ เอาหมดหรือยัง เอาขันมา เอาเล่นอะไรให้ดูหน่อย
แม่อยากเอาอีก
เอา จิก ตัวเล็กๆก็โต เอาไปหว่านใส่หัวตัวเองทำไม อ้าวข้าวหมดแล้วเต้นโชว์หน่อย จะไปคว่ำ เอาเดี๋ยวแม่มันโกรธเอาได้นะ ไม่ทันหรอก ขาสั้นๆมันวิ่งเร็วได้นะ ทันไหมทันไหมทันไหม ไม่ทัน เอา โอ้ยทำอะไรเนี่ย เล่นอะไรเอาเดี๋ยวมันก็โดนไก่ ไม่เอาเอาเก็บไว้เดี๋ยวมันโดน ไม่เอา เดี๋ยวมันตายนะน้องเมย ไปเล่นรถลากไป พอไปเล่น
มีดอกไม้ด้วย
นั่นรถมีดอกไม้ด้วยอ่ะ เล่นรถพ่วง รถลาก รถบรรทุก ลากไปไหนลากไปไหน บรรทุกดอกไม้โอ้ ไก่ตกใจหมดเลย ตาเขาวิ่งด้วยไม่ได้ หรอกไม่มีแรงวิ่ง เดินก็ยังเหนื่อยเลย โอ้ ไปไกลเลย โอ้ตัวผีเสื้อเยอะจังเลย โอ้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 วิ่งไปไหนวิ่งไปไหน โอ้รถทำไมมันแรงจัง อ๋อ <laughs> รถทำไมมันแรงจังนี่รถน้องเมยนี่ วิ่งไปไกลเลย วิ่งไปไกลเลยน้องเมย โอ้ย <laughs> วิ่งไม่ทันหรอก วิ่งไม่ทันแล้วน้องเมยเอ้ย อะไร เป็นอะไร วิ่งไปนู่น วิ่งเข้าบ้านนะ <laughs> วิ่งเข้าบ้านแล้ว <laughs> เอามาเล่นข้างนอกนี่น้องเมย ไม่เข้าไปด้วยนะ <laughs> โอ้วิ่งเร็วจังเลยรถบรรทุกคันนี้นี่ เอ้า ทิ้งทำไมอ่ะ ไปไหน อะไร ระวังล้มนะเข้าไปทำไมในนั้นนะ
จ้าจ้าเอมันมีหนู
มีหนู
เออ
มีหนูในฝากระโปรงรถนี่บ่
ใช่
ในรถคุณตาเนี่ยบ่โอ้มีหนู
เปิดดู
โอ้หนูมาอยู่ในนี้ทำไมเนาะนี่เนาะ
มาดูก่อน มาเปิดดู
โอ้ยไม่เปิดหรอก ไม่เปิดหรอก กลัวมันวิ่งใส่
ไม่วิ่งใส่ดอก มันเข้าไปตรงนู้นมันเฉยๆมันไม่วิ่งใส่ดอก
ไม่วิ่งใส่ดอก
เปิดดู
ไม่เปิดหรอก เปิดไม่เป็น เอาเต้นโชว์เต้นโชว์เต้นโชว์เอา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  เต้นโชว์ โชว์ส เต็ปแดน เอา ไปไหนไปไหน ไปไหนละ ดูสเต็ปแดน โอ้ไก่กินข้าวหมดแล้ว เข้าป่าเข้าดอนไปหากินปลวกกินมดต่อเด้อไก่เอ้ย ไก่น้องเมย ไม่รู้สายพันธุ์อะไรบ้างเยอะแยะ อ้าวน้องเมยขับมอเตอร์ไซค์มาแล้วอ้าว น้องเมยขับมอเตอร์ไซค์ให้ดูหน่อย ไล่ไก่ มาไล่ไก่ซะละ เอา เอาหัวขิดซะแล้วเอาดูดีๆหัวขิดซะแล้วกางเกงเปื้อนหมดเลยนะ เอ้า นี่เล่นอะไรนี่น้องเมยนี่ฮะ เล่นกายกรรมหรือยังไงนี่ฮะ เล่นกายกรรมเลย เสื้อเปื้อนหมดแล้วนั่นเอ้า เดี๋ยวน้าแก้วมา ดูเอาเลย เดี๋ยวน้าแก้วมาดูเอาได้
นี่
พอแล้วมันเปื้อนมันเปื้อน เอา อยู่ดีๆหัวขิดซะแล้ว อยู่ดีๆนั่งอยู่ดีๆก็หัวขิดซะแล้วเอา หรือว่าเล่นโยคะนี่เอ้า เล่นโยคะหรือเปล่านี่ฮะ ไก่ หายไปหมดแล้ว
ไดโนเสาร์กระโดดมาเลย
ไดโนเสาร์จะกระโดดใส่แล้วนะ <laughs> โดนหัวเลย ดูที่เสื้อนั่นเปื้อนหมดแล้วนั่น
เอามา ให้ดูนะ
โดดใส่แล้ว
รับไม่ได้รับไม่ได้
ไปแล้วจะกระโดดใส่แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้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 
จะหนีไปหน่อย ไดโนเสาร์นี่กระโดด ไกลได้นะนี่ ไปแล้วนะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ ไม่ได้เหรอ ไม่ได้เดี๋ยวก็ได้แล้ว
ไม่ได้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 
ไม่ได้ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไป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 แล้วนั่นโดนดากเลย
ไม่ได้ไม่ได้
ได้ที่ทำไมจะไม่ได้ผมไม่ได้นั่นนั่นนั่น โดดเกาะหลังเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไม่ได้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 
ไม่ได้แล้ว ไปได้แล้ว
ไม่ได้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 
เอา จบแล้วมั้ง พอแล้วมั้งฝากช่องเลยมั้ง
ฝากกดไลค์
กดไลค์อีก
กดแชร์
กดไลค์อีก
กดติดตาม
กดไลค์อีก
ให้ จะใช้
ให้ใคร
ป้าเมย์ด้วยกัน
บายบายชมจุ๊บ เอา
<laughs>